โดนคุณต่อ combo หล่อเท่ปาด สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Gundam Battle Mobile นะครับ ครั้งนี้ก็คงยังอยู่กันในหุ่นเก่าๆอยู่ ซึ่งก็เป็นหุ่นอีกตัวหนึ่งที่อยู่มาตั้งแต่แรกๆ แล้วก็เป็นหุ่น S ด้วย แต่อันนี้จะยกระดับมาจากตัวยูนิคอร์นที่เราเคยรีวิวไปหน่อย เพราะว่านี่คือหุ่นที่ถึงว่าจะอยู่ตั้งแต่เซิร์ฟแรกๆ ปัจจุบันก็ยังมีคนใช้และก็ยังเก่งอยู่ เรียกได้ว่าแทบจะมีกันทุกบ้านทุกเรือนตั้งแต่ gen แรกๆเลยครับ แล้วหุ่นตัวนั้นมันก็คือหุ่นที่เพิ่งโดน nerf แทนซัมไปหมาดๆไม่กี่วันนี้เอง นี่เลยฮะ มันก็คือ Double O Raiser ที่ทุกคนนั้นใฝ่ฝันในความโกงของมันจำได้ว่ามันเคยเป็นหุ่นที่เอามาขึ้นอยู่ใน trailer intro ของเกมด้วยคู่กับไอยูนิคอร์นมีแต่ไอตัวนี้แหละยังมีให้เห็นในปัจจุบัน เพราะมันยังเก่งอยู่ฮะ แล้วด้วยความซวยของเราที่เราดันรีวิวช้าไปนิดเดียวเอง ไม่งั้นเราจะได้เวอร์ชั่นที่มันเทพกว่านี้ คือตอนนี้มันโดน nerf ทันซ้ำนิดหน่อย แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคของเราในการรีวิวครั้งนี้ฮะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมารีวิวตัวนี้ครับ มาครับ เราจะมารีวิวหุ่นที่ ไม่ว่าจะผ่านไปนานสักแค่ไหนมันก็ยังโกง เอ้ยเนี่ยแค่นี้ก็โกงแล้ว กูยืนอยู่เฉยๆแม่ง ยาน oo raiser ข้างบนทำงานครับ เมื่อเปิดเกมมาก็เหมือนกับเกมหลักเลยก็คือ เราจะเปิดมาด้วยร่าง Double O Gundam แต่ไม่ใช่แค่ Double O ยังมี oo raiser ที่บินอยู่เป็นยาน support ข้างบนครับ ซึ่งในขณะที่เราอยู่ในร่างนี้ oo raiser มันก็จะค่อยๆ ส่ง missile มาหาอีกฝั่งหนึ่งเรื่อยๆ ก็คือเป็นการยิง missile อัตโนมัติ งั้นก่อนที่มันจะทำลายแซกก็เรามารีวิวอาวุธแต่ละอย่างกันดีกว่า อย่างแรกก็เป็น JB Rifle ที่มีทั้งหมด 7 นัด มาดูฟัน ฟันธรรมดา ฟันข้าง แล้วก็ dash ฟัน ทีนี้เรามาดู skill แต่ละ skill กันนะครับ skill แรก อันนี้เป็น skill พิเศษเฉพาะของคุณปลดขั้นหุ่นตัวนี้แล้ว ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นแบบบินเกลียวก็คือเป็นคลื่น แต่ในเวอร์ชันที่ปลดขั้น 3 แล้วก็จะทำให้เปลี่ยนจากอาวุธที่เป็นยิงเป็นคลื่นเนี่ยเป็นยิงเป็นกระจายนะครับ เหมือนกับซันไรเซอร์ซึ่งแต่เดิมมันไม่มีฮะ ต้องปลดขั้นเอาเท่านั้น มีทั้งหมด 2 นัด ส่วน skill 2 ก็คือการสั่งให้ oo raiser นั้นยิงจากระยะไกล อันนี้ก็เป็นความสามารถปลดขั้นแล้วเหมือนกัน ปกติจะมีแค่ 2 ให้สามารถยิงได้ทั้งหมด 3 ครั้ง เป็นความสามารถจากการปลดขั้น 2 นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณเล่น Double O แล้วสิ่งที่จะขาดไปไม่ได้เลยคือร่าง Double O Raiser เพียงแค่คุณกดด้านหลัง skill 2 นะครับก็จะเข้าสู่ร่าง Double O Raiser ซึ่งไม่เสียเวลาในการแปลงร่างเหมือนเกมหลัก ก็คืออยู่ร่างไหนร่างนั้นเลย อยู่ได้ตลอดที่จะหายไปก็มีเพียงแค่ oo raiser ที่มันขยันยิง missile จากข้างบนอยู่ตลอด ทีนี้เนี่ยเราก็มารีวิวอาวุธใหม่อีกรอบหนึ่งในร่าง Double O Raiser ผมชอบปืนหลักมันมากเลย ปืนหลักสามารถยิงได้ทั้งหมด 3 นัด ในการยิงครั้งเดียวโดยที่ไม่ต้อง boost นะครับ เหมือนกับเอ็กเซียมีทั้งหมด 6 นัด ทีนี้มาดูท่าฟัน ฟันธรรมดา อยู่ร่าง Double O raiser ก็ฟันได้มากขึ้นนะครับ ฟันข้าง แล้วก็ได้ฟัน ถ้าฟันโคตรหล่อคราวนี้ก็มาดู skill แต่ละ skill skill แรกก็เป็นการปามีดเจียนซอส2มีทั้งหมด2อันส่วนถ้าเป็นด้านหลังก็ จะเป็นการกดยิง missile จาก Raiser และเมื่ออยู่ในร่าง Double O Raiser skill 2ที่ถูกเปลี่ยนไปถ้าเกิดเป็นกดด้านหลังก็จะเป็นการกลับเข้าร่าง Double O ธรรมดาแต่ถ้าเกิดคุณกด skill 2ธรรมดา ก็จะเป็นการใช้ Transum ซึ่งก็คือร่างที่ทำให้นั้นคนปวดหัวมานับต่อนัดแล้ว สิ่งที่จะเปลี่ยนไปก็จะมี skill 1ที่เพิ่มแบบด้านหลังขึ้นมาแล้วก็ กด skill 2เพื่อยิง beam ออกไปได้เป็น combo ง่ายๆได้นะครับยิงทีนึงแล้วก็ตามด้วย beam ซึ่ง Transum Raiser กดใช้ไปทีนึงแล้วก็จะเหลือแค่ GN Missile ของ oo raiser ที่ผมบอกว่า Transum โดน nerf เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย Transum ถ้าเกิดเราไปตีตอนติดโล่เราจะเอามาตามไม่พอเราก็ไม่ stun อีกด้วยแต่ตอนนี้มันกลับมา stun แล้วครับในร่าง Transum นะปกตินี่แปลงร่าง Transum ได้นี่คนใส่กันยับเลยฮะ <laughs> แต่ตอนนี้ไม่ต้องห่วงแล้วครับทีนี้เรามาดู combo แต่ละอันกัน combo ตัวนี้หลักๆจะไม่ซับซ้อนนะแค่ฟันแล้วก็ตามด้วย skill 1กับฟันด้วย skill 2อ่ะฟันด้วย skill แรกก่อน อันนี้ก็เป็นการใช้กระสุนของ skill แรกส่วนอย่างต่อมาก็คือฟันแล้วตามด้วย skill 2คราวนี้ เข้าร่าง Double O Raiser มั่งเหมือนเดิมเลยฟันแล้วตามด้วย skill 1ก็จะใช้กระสุนของ skill 1ที่เป็นปามีดแล้วก็ฟันด้วย skill 2ยังไม่หมดครับยังมีอีกร่างหนึ่งก็คือร่าง Transum Raiser ฟัน ตามด้วย skill 1เหมือนเดิมฟันแล้วปามีดและสุดท้าย ฟันแล้วตามด้วย skill 2ก็จะเป็นการปาด Transum Raiser Sword แบบไวๆทีนี้เรามาดูไม้ตายกันดีกว่าครับไม้ตายตอนนี้หลักการเดียวกับยูนิคอร์นต่อให้คุณใช้ไม่โดนก็จะได้ร่าง Transum Raiser มาใช้ไม่ว่าจะอยู่ร่างไหนก็จะเป็นไม้ตายเดียวหมด ทั้ง เร็ว ไวแล้วก็แรงผมถึงไม่แปลกใจจริงๆว่าทำไมหุ่นแม่งยอดนิยมในตอนแรกๆมากหุ่นแม่งเล่นได้หลายแนวจะเล่นยิงก่อนตอนแรกๆแล้วค่อยตามด้วยใส่ oo raiser เข้าไปไล่พอได้ Transum ก็ตัวใครตัวมันฮะขนาดอยู่ในร่าง Double O ธรรมดาก็ กดส่งยานไปยิงกวนตีนยังได้ ชอบมากๆเลยไอการที่แบบว่าเราปล่อยให้ oo raiser มันยิง missile ของมันเองรอจังหวะ Transum Raiser มันกำลัง reload แต่เห็นป่ะมันจะ reload ของมันอยู่เรื่อยๆแล้วก็เปลี่ยนสลับมาเล่น Double O raiser บ้างก็ได้ถ้าเราอยากจะบวกความสามารถมันแทบจะรอบด้านเลยฮะ อย่างมากก็แค่ว่าเล่น Transum แล้วมันไม่โกงจัดแค่นั้นเอง แต่ก็เสียดายถ้าเกิดได้เล่นเวอร์ชั่นที่ <laughs> ฟันแล้วไม่โดน stun น่าจะมันกว่านี้แต่ยอมรับว่าไม่ว่าจะอยู่ร่างไหนก็เล่นได้หมดจริงๆครับโอเคงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่า สำหรับทีมที่เราจะไปลงนะครับก็เป็นทีมง่ายๆแล้วกันรอบที่แล้วเราก็เล่น <laughs> ยูนิคอร์นกับเซตโคตรพ่อโคตรแม่มารอบนี้ก็เป็นทีมมีของดีคนเดียวก็คือเซซึนะที่เหลือก็เป็นลูกเมียน้อยขับหุ่น gen 3 lock on ไม่ได้เอามาเพราะว่าเลเวลไม่เพียงพอนะแต่ถ้าเอาไปเนี่ยน่าจะแตก รอบนี้อาจจะพิเศษหน่อยเพราะว่าอยากให้รู้ว่าหุ่นแม่งเหี้ยขนาดไหนเดี๋ยวเราเอาไปลองเจอคนจริงๆฮะทีมเดิมเลยนี่หว่าไป ตอนก่อนหนึ่งก็ต้องตบบอทตามที่บอกไว้ฮะ ชายยนักตบบอท จริงๆก็บอกได้ว่า Double O Raiser นี่คือหุ่นครองใจใครหลายๆคนในเกมนี้มาหลายสมัยมากต่อให้มันมีหุ่นใหม่ๆเข้ามาตัวนี้ก็ยังเอามาเล่นได้อยู่
ダブルオーライザー、目標を駆逐する。
ยิ่งเป็นหุ่นของ เทพบังเทศนาแล้วนี่ คงไม่มีที่ใครจะไม่หามาเล่นนะ
もらった。
ก่อนอื่นก็เล่นแบบกวนตีนกวนตีนก่อนไม่ต้องแปลงร่างฮะเพราะว่าเราแปลงร่างไปตอนนี้ เนี่ยคาซ่ายังไม่โหลดยังโหลดไม่เสร็จเลยเราก็รอไปก่อน แต่จริงๆจะเล่นแต่ร่าง Double O Raiser อย่างเดียวก็ได้นะ ส่งยาน โดนไหมไม่โดน ฟันหน่อยครับอุ้ยหมีแม่งกันรอเลยนี่หว่า อยากโยนสักหน่อยอ่ะขอหน่อยนะอุ้ยอุ้ย ช็อตกันเอ้า ไม่ได้แดก ไม่ได้แดกครับ โอ้กระสุนหมด น่าจะมาแล้วมั้งมาทันซ่อมไลเซอร์ ปาดอุ้ยแม่งรู้ดี ยิงบีมแม่งสดเลยนี่แหละคือการต่อสู้ของฉัน ขอปล่อยพี่ซ้ายก่อน โอเคคราวนี้เปลี่ยนมาเล่นร่าง Double O Raiser มั่ง โอ้ยโอ้ยเกือบไปอ๋อลืมไปนี่เซิร์ฟจีนไม่ใช่เซิร์ฟไต้หวัน แล้วบอทมันคงไม่น่าจะปลดขั้น5ด้วย เกือบไปฮะ ปามีดปามีด ขอฟันหน่อยครับโอ้ยทั้งชาแม่งกันรอเลย มึงไม่มีกันแล้วมา ปา ไหนจะมาไหนอีก missile ปา ฟิวฟิว ไอ beam 3นัดเนี่ยปกติมันจะมีเฉพาะเอ็กเซียนะในเกมหลักแต่พอติดให้ Double O Raiser ในเกมนี้นี่ มันกดยิงต่อไปเรื่อยๆก็ยังได้แถมมันมีตั้ง6นัดอ่ะไม่ต้องรอ reload อย่างนี้ต้องเอาคืน ช็อตซ่อมเอาแม่ง ไม่ตรงไปตามแผนเลยซึนะ ช้าไปต้องเร็วกว่านี้ เรียบร้อย ต่อไปอะไรโอ้โอเวอร์ออนโอเวอร์ออน โอเวอร์ออนแต่เกมจริงจะไม่มี ก็เลยเป็นเมซาร่าไปก่อน ไปล่างบ้างดีกว่า เดี๋ยวเอาเปรียบบอทมากเกินไป นี่สลับไปเรื่อยๆยิงแจกของให้หมดอะพอปืนหมดก็ค่อยเปลี่ยนร่างก็ได้ มันจะเหมือนกับเกมเราอยู่อย่างหนึ่งคือ ร่างใดร่างหนึ่งหมดก็เปลี่ยนไปเล่นอีกตัวหนึ่งเอ้ยอีกร่างหนึ่งฮะ
これが俺の戦いだ。
เน้นแชร์กระสุนสลับร่างกันมันโกงตรงที่ว่า Double O Raiser มันไม่จำกัดเวลาด้วยนี่แหละใช้ได้เรื่อยๆไม่ต้องเกรงใจ
もらった。
มาละมาละ โอเครอดทันส้ม
トランザム。
ปาดขึ้น เอาช้าไปอีกแล้ว แหมนี่แหละกูเพิ่งเล่น ถ้าคนที่แม่งเล่นมาตั้งแต่เซิร์ฟแรกๆ combo นี้คือขาดไปไม่ได้เลย combo ที่แรงแล้วก็เร้าใจที่สุดฮะหล่อด้วย มาต่อไปก็โอ้แซกชาแซกชาแบบเลือดไม่เต็มโอ้ย
程度の攻撃。
ปั๊บ ฮึบฮึบ
俺たちが
เฮ้ยโอ้กดไวไป
俺たちの意志で。
โอเคมันกันแล้วมันกันแล้ว มันกันก็ต้องโดน เอาไม่ตาย เอาขึ้นมาขึ้นมาเร็วๆ แปะ เอาหาย แปะไม่โดน ตายไปซะชา
俺の戦いだ。
ตอนแรกก็เหมือนอาจิจะโดนแต่แล้วอยู่ดีๆแม่งก็หลุดแหม แท็กกิ้งอย่างกับไปดูงานเกมฝั่งเกมหลักมาเลย เสียดายอะที่ 007 Sword อะมันเป็นหุ่นที่ต้องเติมเปย์หนักๆจริงๆถึงจะได้ แล้วก็เลยแบบว่ามีโอกาสได้แต่ของโกงอย่างมากก็แค่พวกไลซง raiser กับซา raiser อย่างเงี้ย โอเคงั้นเราก็ตามนะครับ สู้คนรอบนี้กูปิดบอทด้วยเลย1-1ด้วยอ้าขารอเลยฮะจังหวะนี้ตอนนี้ไม่นึกว่าจะพูดอะไรดีแต่เอาเป็นว่า spoil รอบ ต่อไปแล้วกันตอนหน้าก็ยังคงทำคลิปหุ่นเก่าๆอยู่นะ ไปมาละโอเค
準備完了です。
มีแบนชีนอน หรือเปล่าไม่รู้มันอาจจะไม่ได้เอามา โปรไฟล์มันหล่อเท่ดีก็เลยใส่มาเฉยๆก็ได้ <laughs> เปิดมาก็เจอกับสัตยาเหมือนมันขัดกันนะครับเขาเอาโปรไฟล์ของคนที่ฆ่าหุ่นที่เขาเอามาเล่นได้นี่จิตใจโหดเหี้ยมขนาดไหนเดี๋ยวเปิดมาเดี๋ยวลองเปิดเชิงด้วย oo raiser ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าประกอบร่าง ในเมื่อเราอยู่ระยะไกลได้ก็ต้องใช้ให้คุ้ม มา
勝敗を決めるのはスピードです。
โอเคกษัตยา
敵の増援に包囲される前に行きます。
ส่งยานไปก่อน โดนไหมไม่โดนอีกรอบนึง อีกรอบนึงโดนไหม ไม่โดนเลยว่ะงั้นเอาแม่งเลยแล้วกันไป หลอกให้ฟันแล้วอยากไอ้แย่ ไม่ใส่ แปะแปะโอ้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  เกือบไป มายังมายัง ทันซ้ำผมเมื่อไหร่จะมา กูยออยู่นะทันซ้ำ
トランザム。
หลอกหลอกแปะ ฮึบ
距離だ。
ไอ้เนี่ยคอมโบหล่อเท่ มันจะรอทันซ้ำหมด โอ้
程度の
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้มันกันมันรู้แล้วนี่หว่าว่ามันลนเนิร์ฟ
構っている暇は。
หุ่นนะ อ่ะ อุ้ยโดนเฉียวโดนเฉียวไม่เป็นไร เอานี่ไป นี่แหละคิดว่ากูเล่นเป็นไรเซอร์เหรอ ยาน
もらった。
โหชอบยานจริงๆเลย ซาติไม่ได้มีแค่
これが俺の戦いだ。
เป็นร่างประกอบอย่างเดียวเป็นร่างไรเซอร์ธรรมดาก็ ดูดีฮะมา ใส่มาต่อ อ๋อไม่ทันไม่ทันเอ้ยเดี๋ยว จะเล่นการใหญ่ใช่ไหมต้องใจนิ่งๆก่อนปล่อยไปปล่อยไป อ้าวโดนบีมไป มิสไซ โอ้ยมันไอ้ที่นี่มันใจแน่นิ่งมากเลยว่ะคุณ งั้นกูจะปล่อยอันตีแม่งมาเลย ไอ้แหละกัน เอ้ยลืมไฟ นี่ ทันซ้ำกูอวตารเว้ยใช่ไหม นี่ เหมือนจะเอาเกมนะเหมือนจะเอาเกมมิสไซ เหมือนจะเก่าเกมไอ้เหี้ยแม่งโดนจนได้ ทันซ้ำที่ว่าแน่ยังแพ้ฟันข้างฮะ
世界の悪意に
มา
僕は負けない。
วิธีการเล่นคีรีออที่ถูกต้องครับมี เฮ้ยมันตามว่ะมันตาม ตามแล้วไงอะตามแล้วไง เดี๋ยว กันไม่ได้ว่ะบูทหมด ขาตายด้วย อย่าได้ใจอย่าได้ใจอย่าได้ใจฟันกูได้นิดหน่อยอย่าได้ใจ
介入行動を続ける。
ไปต่อ อันนี้อะไรเอ็ดหนึ่งนี่ว่ะ จะเล่น super armor เหรอนิสัยไม่ดี อุ้ย
このままじゃ
อย่าเดี๋ยว
こちらが押し切られる。
ไม่ตาย ดูดิมันจะไม่ตายสวนไหมไม่สวนโอเคเฮ้ยมาแล้ว ไม่ได้แดกไว้ไม่ได้แดก ไปแล้วครับโชคดีฮะ เราจะเล่นบนท้องฟ้าครับ โอ้โอ้ไม่ตามถึงโอ้
まったく。
ถือว่ามันใจกล้ามากที่มันตามมา
捕まえた。
เรียบร้อย
戦いはこれからさ。
ไปโอ้ยปิดท้ายด้วยไฮนิ้วไปปิดซ้ายปิดซ้ายปิดซ้าย น่าจะตายแล้วว่ะ <laughs> ฟันเนลแม่งมาพอดีตอนบูทหมด ปิดท้ายด้วยเอ้ยไม่ใช่ปิดท้ายเรายังมีอีกตั้งเยอะ ใส่ของโอเค เดี๋ยวมึงจะลงมาไหม เออเข้ามาเองนะเนี่ย <laughs> เข้ามาเองนะ เนี่ยเข้ามาเองแท้ๆเลยเนี่ย โหไอ้นี่มันเวอร์ชันเปิดขั้นแล้วนี่ว่ะ แม่งยิงโคตรมัน เอาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเข้ามา บีม เอามาดิกูจะชักดาบใส่มึงด้วยอะ เอ้า <laughs> โยนเกมเอง <laughs> ไม่มีอะไรต้องพูด
戦いは
<laughs> มันก็สนุกดีแหละตานี้ แต่ไหนว่าแบนชีนอนที่กูกลัว <laughs> อ่านไม่ได้ใส่มาแหละช่างเถอะ ไปเล่น2-2กันต่อครับ ปิดบอทด้วยเป็นประเพณีเรื่องคุยไม่ออกเอาเป็นเรื่องอีกเซิร์ฟหนึ่งแล้วกันเรื่องเซิร์ฟไต้หวันสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะหาหุ่นโกงๆแบบเล่นเอาไว้เล่นยาวๆอ่ะตัวนี้ก็คืออีกคำตอบหนึ่งฮะเดี๋ยวมันก็ต้องเข้ามาในสักวันหนึ่งไม่รู้มันจะขนาดไหนแถมไม่ต้องปลดขั้นหุ่นด้วยเขาอาจจะเอาความสามารถปลดขั้นของตัว double O ให้อีกด้วยฮะก็ต้องรอดูกันไปครับ ตอนนี้ได้ครบ300วิแล้วฮะถ้าถึง310ผมจะกดรีสักรอบหนึ่งนะครับ3 2 1โอเค รี ตอนนี้จะเข้า300วิรอบที่2แล้วฮะแหมพออยากได้คอนเทนต์คนจริงนี่คนหายเกลี้ยงเลยฮะมาตามเดิม310แล้วเดี๋ยวเราจะกดรีอีกสักรอบหนึ่งถ้ารอบนี้ไม่ได้ผมต้องเปิดบอทไม่งั้นเดี๋ยวมันจะนานเกินไป โอเค10ละ ขออนุญาตกดรี กดหาห้องมา3รอบรอจน300วิแม่งก็ไม่เจอสักรอบนี่กูต้องมาเจอบอทจริงๆใช่ไหมเนี่ยโอเครอบนี้ให้ถึง320เลยอะ เผื่อจะมีโชคดี อ่ะ3 2 1ไม่มีโอเค สุดท้ายก็ต้องเปิดบอร์ดจริงๆใช่ไหมเนี่ย ตามนั้นนะครับ
では。
<laughs> ช่างน่าเศร้า คอนเทนต์คนจริงของเราวันนี้มีเพียงแค่นี้ฮะ ก็เล่นแบบปกติไปแล้วกันอุตส่าห์ได้เล่นหุ่นดีๆเอาไปสู้คนได้น่าจะได้เจอคนทั้งทีฮะไม่เป็นไรเราก็เก็บไว้โอกาสหน้าต่อไปครับ
ダブルオーライザー、目標を駆逐する。
เป็นหุ่นที่แม่งผ่านไปกี่ปีแล้วก็ยังหล่อจริงๆนะมันโอ
攻め込まれる前に出て、少しでも有利な状況を。
โอ้ย แต่ตอนนี้ความหล่อหมดเพราะกูวิ่งเข้าไปโดนเองเนี่ยแหละ ส่งนี่ไปก่อน
もらった。
ส่งยาน หมดละ ไปล่าง มาเลยซาจิ ปาดขึ้น ปามีดปามีด ไปใส่ โอเคถอนส้ม ปาดขึ้น beam โอ้สวยครับไม่ใช่ beam นี่มันไม่ใช่ beam เพราะมันคือดาบต่างหากดาบขนาดใหญ่ ไม่กันได้ โอ้ เอากันไม่โดนว่ะ รอไปก่อน นี่ ฟันโอ้โหมันกันได้มันกันได้
構っている暇は。
อ๋อ ปาดขึ้นโอเคโอ้ไอ้เหี้ย รีบงเอามาเวอร์ชันกันดั้มไอแปะแม่งช่วยกูไว้หมดเลย ถอดไปก่อน อยากเล่นยิงเลเซอร์ไม่ใช่อะไร เฮ้ยนี่มัน พลังของหุ่นตัวเก่าของฉันนี่ กันดั้มเอ็กเซีย ไป มันมาแล้วยังไงอ๋อนี่จัสติสนี่หว่า มายังมายัง โดนคุณต่อ คอมโบหล่อเท่ปาด บีม ถึงมันจะเป็นดาบก็เถอะแต่มันคือบีมแบบขยับได้เท่านั้นเอง ฟันหน่อยครับ เย็นซอโดโอ้ต้องเบียวด้วยนะต้องเวลาเล่นดับเบิลโอ ยิงเข้าไปยิงเข้าไปปาดปาดปาดนี่แหละคือการต่อสู้ของฉัน ที่นี่เรามีทั้งองค์รับและเอ็กเซียอยู่ แล้วก็ฉันด้วย จะเบียวไปไหนฮะ อ่ะบูมแมลงใช่ไหมบูมแมลงเจอเตียนซ้อนกูเปล่า เดี๋ยวถอดก่อนอยากกวนตีนมันอยากกวนตีนมัน มา อันนี้อีกก็ได้อ่ะ เข้ามาใกล้ๆก็โดนนี่สิวะ โดนเลเซอร์ทำได้เยี่ยมมากสติไอ้เหี้ยไม่โดนเลยไม่น่าชม กลับล่างเอ้ยมาแล้ว ถอนซ่อม ขอปาดขึ้นหน่อยครับ ฮึบ โดนใช่ไหมวะโดนโอเค ไม่ล้มไม่เป็นไร ลุกมาครับลุกมา ปัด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  เรียบร้อย แล้วก็ปิดท้ายเจียนสด นี่แหละคือการต่อสู้ของฉันนี่คือการต่อสู้ของฉัน แม่งฆ่าใครได้มาเซนนาพูดคำนี้รัวๆเลย เดี๋ยวว่าใครโอกาสหน้าแล้วกันนะ ตบคนอะ เสียดายแม่งเปิดหาคนไปตั้งนานไม่เจอสักคนเลย ตัวอะไรมันจะซวยขนาดนั้นนะครับ โอเคฮะก็จบไปนะครับสำหรับตัว Double O Gundam ที่สามารถแปลงร่างเป็นร่าง Double O Raiser อีกทั้งยังมีทันซัมที่ทำให้กลายเป็นทันซัมไรเซอร์ได้อีก ถือว่าเป็นหุ่นที่อยู่มาตั้งแต่ gen แรกๆ ณ ปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนใช้อยู่เพราะมันเก่งไปในตัวของมันนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะโดน nerf ทันซัมแต่ก็ไม่เป็นไร ครั้งต่อไปก็อย่างที่บอกเราก็ยังวนกับหุ่นเก่าๆอีกสักคลิปนะครับ ค่อยไปเล่นหุ่นใหม่กันต่อ งั้นก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ใครที่อยากจะให้รีวิวหุ่นหรือว่าอยากจะ request หุ่นอะไรก็สามารถส่งกันมาได้หลังไมค์เช่นเคย ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าเมื่อมีโอกาสครับ สวัสดีครับ